ไม่ว่าจะอยู่วงการไหน จงทำอะไรอย่างน้อยหนึ่งอย่างให้เก่ง และแตกต่างจากที่คนในวงการของคุณทำได้ แล้วคุณจะก้าวไกล และอยู่แนวหน้ากว่าใครในวงการ ทำได้เพิ่มอีกอย่าง คุณก็ทิ้งห่างจากคนที่อยู่ข้างๆคุณ โทรศัพท์ยังอัปเกรด เปลี่ยนรุ่นใหม่ไม่ถึงปี เพื่อให้ได้ใช้งานดีกว่ารุ่นเก่า แต่บางคนตั้งแต่เขาเรียนจบมา ไม่เคยอัปเกรด ค้นคว้าเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คนไม่ได้เก่าเพราะกาลเวลา แต่เก่าเพราะไม่พัฒนาตัวเอง นี่คือคำคมของอาจารย์จตุพลจุมพูนิชขอบคุณสำหรับนะท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปเรื่องคลิปนี้ เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ ที่ทำให้ใครบางคนหรือว่าบางกลุ่มเกลียดคุณและก็ไม่ชอบคุณ เพราะคุณต้องมีอะไรที่ดีกว่าเด่นกว่าแน่ๆนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรทำให้บางคนบางกลุ่มเกลียดคุณไม่ชอบคุณส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ไพรเซสราศีมีนธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนกุม ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 13 16 12 18 5 22 4 และ 9 นะคะ เรามาดูซิว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไร ทำไมถึงมีคนเกลียดและไม่ชอบคุณนะ ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางเนาะคลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ และการทำคลิปนะคะ การทำคลิปแรนดอมหรือว่าคลิปอื่นๆใดๆก็ตาม เป็นการสุ่มจับพลังงานของไพ่ออกมา แล้วก็อ่านความหมายของไพ่นะคะ ฟังสนุกๆเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ พลังงานของคุณโดดเด่นอย่างไรนะคะ สองดาบ The Judgment สองดาบนะคะเป็นพลังงานของการที่ตัดสินใจ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่ามีสิ่งที่จะต้องให้เลือก นะคะเส้นทางที่จะต้องให้เลือก เลือกทำ เลือกคน นะคะอาจจะเป็น โอกาสดีๆนะของบางคนบางท่านก็ได้คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองเลือกจบเลือก ใครคนใดคนหนึ่งเลือกการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่าการบล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะ การยุติบางสิ่งบางอย่าง เลือกจบก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ The Judgment ออกมาเป็นการเลือกจบการตัดสินใจ จบวิบากกรรมจบเวรกรรมนะคะไม่ไปต่อไม่สร้างวิบากกรรมต่อไป นะคะสามคทาเนี่ยเป็นการวางแผน หรือว่านะเป็นการรอคอยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะและ The Magician เป็นพลังงานของพ่อมดแม่มด ซึ่งนะคะ เป็นพลังงานของคุณ น่าที่จะมีการ อ้อนวอน นะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็พลังงานสองถ้วยนะคะคือการที่มาพบเจอ คนรักคู่รักหรือว่าคนที่ใช่คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน10ถ้วยเป็นการที่เลือกนะความสุขให้กับตัวเองเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง6ถ้วยเป็นพลังงานของรักต่างวัยหรือว่าการกลับไป นะคะไปหาความสัมพันธ์เก่า นะเหตุการณ์เก่าๆหรือว่าอดีตชาติได้เพราะว่า The Judgment ออกมากำกับก็แสดงว่าความรู้สึกของคุณนะเหมือนไปเจอคู่รักในอดีตชาติคนที่ใช่ นะแล้วก็7ถ้วยเนี่ย น่าที่จะเป็นพลังงานของการที่ การ เจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆคนหลายๆเหตุการณ์และนะคะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะคะ The Lover เป็นไพ่ของการที่ ไปตกหลุมรัก นะคะในช่วงขณะที่เราอาจจะมีความสัมพันธ์ อื่นๆอยู่ด้วยนะคะหรือว่าการไปเจอคู่รักคนรัก ในช่วงเวลาที่มัน ไม่ควรที่จะเจอ นะคะเป็นรักสามเศร้าได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายๆบุคคลเข้ามาและไพ่ The Hierophant นะคะเป็นการที่เลือกมากเลือกเยอะ นะคะหรือว่าการที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด นะคะให้กับตัวเอง พลังงานของคุณนะคะอยู่ในช่วงของการที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นการเลือกจบสถานการณ์เหตุการณ์ นะซึ่งอนาคตข้างหน้าที่ดีรอคุณอยู่ นะคุณอาจจะเหมือนกับว่าจะต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้ความสามารถปาฏิหาริย์ที่คุณมีหรือว่าสิ่งที่คุณมีนะคะหรือว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสรับรู้นะคะ เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์หรือว่าเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่พูดจาเก่งอัธยาศัยดีเป็นคนที่มีพลังงานของพ่อมดแม่มดอยู่ในตัวนะซึ่งรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะคนที่ดีที่สุดความรักที่ดีที่สุดนะคะคือใครคุณอาจจะได้มาเจอกับคนรักคู่รักในช่วงเวลาที่ตัวของคุณนะคะอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นๆอยู่ด้วย หรือว่า คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณคนที่จะมาเป็นคู่รักคนรักของคุณเนี่ย มีความรู้สึกผูกพันอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบของการที่ตัวของคุณไม่สามารถที่จะเลือกได้ นะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนหกถ้วยอ่ะเหมือนเจอคู่รักเหมือนเจอทวินเฟม นะเหมือนเจอคนในสมัยอดีตอ่ะนะซึ่งทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือแบบในช่วงเวลาณตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะต้องมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่จะต้องจัดการอย่างเช่นคุณอาจจะมีความฝัน อยากจะมีรถอยากจะมีบ้าน <coughs> อยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คือมันต้องเหมือนกับว่า มีสิ่งที่จะต้องเลือกทำนะคะมีภารกิจที่ต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ในช่วงเวลาที่มีความรักเข้ามา หรือว่าในช่วงเวลาที่จะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จ ถึงจะนะคะได้ใช้ชีวิตที่มันสงบสุขนะกับคู่รักกับคนรักกับสิ่งที่เลือกนะคะเส้นทางของคุณนะคะเป็นเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะลิขิตชะตาชีวิตของคุณให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำภารกิจของตัวเองให้มันสำเร็จ นะนี่คือพลังงานของคุณ นะคะก็เหมือนกับว่า ตัวของคุณเนี่ยคือ อาจจะ ต้อง เจออุปสรรคเจอปัญหาเจอบททดสอบบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต นะคะแล้วก็ต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันสำเร็จนะระหว่างภารกิจของคุณ นะการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานหรือว่าการพบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะทำให้คุณต้องเลือกนะคะ เรามาดูกัน พลังงานของคุณเป็นพลังงาน The Magician พลังงานของครูบาอาจารย์ และไพ่ The Judgment ออกมายืนยันว่า สิ่งที่คุณเจอนะเหตุการณ์ที่คุณเจอสถานการณ์ที่คุณเจอ เป็นบททดสอบของชีวิตของคุณแน่ๆ และอาจที่จะทำให้คุณ ไปเจอ คนบางกลุ่มบางคนเกลียดคุณได้นะคะ เพราะว่าตัวของคุณเป็นพลังงานของคนที่ มีในเรื่องของภารกิจนะที่จะต้องทำให้มันสำเร็จ เรามาดูซิว่า คนบางกลุ่มบางคนเนี่ย เขา เกลียดคุณไม่ชอบคุณ เพราะอะไร สาเหตุที่คนเหล่านี้นะคะเกลียดคุณไม่ชอบคุณ เพราะอะไรเรามาดูกัน ในเมื่อคุณอยู่ในเส้นทางของ ภารกิจของคุณนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ บีบบังคับคุณให้คุณต้องเลือกทำ คนบางกลุ่มบางคน เกลียดคุณไม่ชอบคุณเพราะอะไร The Emperor in Reverse คนบางกลุ่มบางคนนะคะ เกลียดคุณไม่ชอบคุณเพราะว่า คุณ อาจที่จะไม่เหมาะสม ที่จะเป็นผู้นำครอบครัว คุณไม่สมควรที่จะ มี ในเรื่องของ ภาระหน้าที่ ที่จะต้องไป รับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง หรือว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ยไม่เหมาะสมเลยนะที่จะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต นะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วคนบางกลุ่มบางคนก็เกิดความอิจฉาริษยาคุณไม่ชอบคุณ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่คุณ นะถูก เลือกให้เป็นแม่ทัพ นะคะเป็นหัวหน้า เป็นคนคุมงาน เป็นคนดูแลลูกน้องอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคุณมีพลังงานของความเป็นผู้หญิง เขาก็เลยมองว่าคุณไม่เหมาะสมเลย หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรผิดบางสิ่งบางอย่างนะ คุณอาจจะเป็นพลังงานของผู้ชายก็ได้ แต่คุณเป็นคนเจ้าชู้ นะ คุณเหมือนกับว่าอาจจะเคยเจ้าชู้หรือว่าทำนิสัยนะคะ แย่ๆมาก่อนเนี่ยนะคะ นอกใจแฟนนอกใจคนรัก นะ แต่เหมือนกับมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลนะ ลูกน้องนะคะ หรือว่ามาเป็นเหมือนกับว่า คุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เรียกว่า อาจจะเป็นกิ๊กเขานะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคือแบบทำผิดศีลธรรมอะ แต่ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานให้มาดูแลรับผิดชอบ นะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคนงานหรือว่าหัวหน้าผู้ที่เหมือนหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะมาสอนมาสั่งคนอื่นทั้งที่ตัวเองทำผิดศีลธรรมอย่างนี้ก็ได้ นะเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่ชอบคุณนะมีใครบางคนไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณอาจจะทำผิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วก็ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตกว่าเขา และพลังงานของใครบางคนนะคุณ ซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับว่าเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ แล้วคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะแล้วคุณเนี่ย เหมือน อาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นสาวใหญ่ก็ได้นะเป็นคนที่แบบเก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่กลับ มีคน ให้ความยกย่องชื่นชมสรรเสริญคุณนะคะบอกว่าคุณเนี่ย คือคุณเป็นผู้หญิงนะอาจจะมีเหมือนกับเด็กผู้ชาย หรือว่าใครบางคนที่เขารู้สึกว่า คุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นเพศแม่ที่อ่อนแอคุณไม่ควรที่จะได้รับการยกย่อง นะหรือว่าเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างนะคะมันไม่เหมาะสมกับคุณเพราะว่าคุณเป็นเพศแม่เป็นเพศที่อ่อนแอนี่คือนะบางกลุ่มบางคนที่เขารู้สึกนะว่าหน้าที่การงานตรงเนี้ยตำแหน่งตรงเนี้ยไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ เป็นนายกอุ๊งอิ๊งปะ <laughs> นะคะ และบางกลุ่มบางคนอันนี้คือกลุ่มใหญ่เลยนะที่เขาอ่ะมีความคิดเห็นคล้ายๆกันเลยว่า เขาอ่ะมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่แบบอายุน้อย นะคะแต่ทำไมถึงได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับชื่อเสียง ได้รับความสำเร็จ มากกว่าเขา นะเพิ่งเรียนจบมาไม่ใช่เหรอ หรือว่าเพิ่งเหมือนกับผิดหวังในเรื่องของความรักมาไม่ใช่เหรอทำไมถึง มีแต่คนยกย่องสรรเสริญหรือว่ามีปัญหาชีวิตมาเหมือนมีปมมาเป็นคนที่เหมือนมีปมอะนะคะ แต่ทำไมถึงได้รับการยกย่องให้ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันแบบมีผู้คนนะคะนับหน้าถือตาอารมณ์เนี้ยนะคะมันก็จะมีบางกลุ่มบางคนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยอายุน้อยกว่าเขาอีกเพิ่งเข้างานมานะแล้วทำไมถึงกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเอ็นดูจังเลย นะ เป็นเด็กเส้นหรือเปล่าอารมณ์นี้นะคะเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มบางคนที่รู้สึกว่า หน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จหรือว่าเงินเดือนที่คุณได้ตำแหน่งการงานที่คุณได้เนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยอายุน้อยเนี่ยเรียนจบมาเด็กเส้นเปล่านะคะ และ มีบางกลุ่มบางคนนะคะที่ไม่ชอบคุณเพราะ บางครั้ง คุณก็เป็นคนที่แบบเรียกว่ามุทะลุดุดันนะคะ ไม่สนใจคำพูดของคนส่วนใหญ่นะคะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน นะที่คุณทำอาชีพเดียวกันเนี้ยนะเขาก็จะมีการเหมือนกับว่ามาเตือนมาบอกคุณนะคะ ในความรู้ความสามารถที่คุณมีแล้วเขารู้สึกว่า ความคิดของคุณ การกระทำของคุณทัศนคติของคุณดูมันแปลกอะ ดูเจ็ดดาบเนี่ยมันไม่เหมือนมันไม่ตรงเลย มันไม่เหมือนที่เขาเรียนเขาศึกษามาเลยไม่เหมือนในหนังสือเลยอารมณ์นี้นะคะซึ่งประมาณเนี่ยว่าทำไม ทั้งๆที่คุณพูดหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างออกไป กลับนะ เป็นการที่แบบได้รับการยอมรับจากผู้คนนะอายุก็น้อยความรู้ก็ด้อย นะแถมดื้ออีกนะพูดเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็นะเหมือนกับว่าทำไมถึงมีคนรักมีคนชอบมีคนชื่นชมคำพูดคำจาของคุณดูกระโชกโคกฮากดูตรงไปตรงมาดูดื้อเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยนะก็จะมีบางคนที่แบบไม่ชอบคำพูดของคุณนะก็เกลียดคุณนะที่คุณแบบเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถนะคะในรูปแบบของการที่แบบทำยังไงอะให้คนมาเชื่อฟัง และตัวของคุณเนี่ยการที่คุณถูกเกลียดเพราะว่าคุณมักที่จะได้รับโอกาสดีๆมีโชคลาภมีความสำเร็จ ในงานในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ คืออาจจะไม่สนใจคำพูดคำติคำเตือนคำบอกของคนอื่นหรือว่านะคะ ตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบไปไหนไปทำอะไรคนเดียวนะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองเหลือเกินนะพูดจาก็คือแบบเรียกว่าตรงไปตรงมานะแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนบางท่านนะถ้าแบบอยู่ในสายงานที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับข้าราชการ คนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นคนที่แบบเรียกว่า เป็นคนชัดเจนเป็นคนตรงๆนะเป็นคนที่ไม่รับเงินใต้โต๊ะอะไรเงี้ยนะเป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะคะไม่เอ็นเอียงไม่ฝักใฝ่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ค่อยรับเงินใต้โต๊ะไม่เชื่อคนอื่นนะคะต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินใจก่อนที่จะลงมือทำอะไรเงี้ยนะคะก็เลยทำให้ คนที่เขาแบบ นะคะ ที่เขา อาจจะมีการที่รับเงินใต้โต๊ะนะคะแล้วคุณไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าพวกเนี่ยเขาก็เกลียดคุณได้นะคะก็จะเป็นอาชีพที่แบบ เหมือนจะต้องมีการซิกแซก นะแต่คุณไม่ซิกแซกไงคุณเป็นคนตรงนะคะคุณเป็นคนชัดเจนก็เลยทำให้คนเหล่านั้นอาจจะเกลียดคุณได้ และนะคะคุณทำอะไรให้คนนะคะคนบางกลุ่มบางคนเกลียด The Devil เป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ยมักที่จะได้รับ เสน่ห์นะคะ หรือว่ามักที่จะเวลาที่คุณอาจจะเจอ ใครบางคนที่แบบ ทำร้ายคุณ หรือว่านะพูดจา ให้ร้ายคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ เขามักที่จะได้รับผลกรรม นะคะ ผลกรรมตามทันเขาเลย เป็นประมาณที่แบบว่า คุณมักที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ปกป้องดูแลคุณนะ เหมือนคุณมีพลังงานของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์ใหญ่เลย นะคะ อย่างเช่นแบบ ครูบาอาจารย์เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดจากพลังงานของคนที่พูดจาให้ร้ายคุณ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ แล้วก็ทำให้ คนนะคะเข้าข้างคุณ ทำให้ผู้คนรักคุณนะคะ คนที่ใส่ร้ายคุณเนี่ยก็ได้รับวิบากกรรม เหมือนถูกตัดสิน เหมือนถูกลงโทษอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทันตาเห็นเลยด้วย นะคะ เหมือนกับใส่ร้ายคุณปุ๊บนะคะ เช้าวันต่อมาเนี่ยโดนลงโทษทันทีเลยนะ นี่คือพลังงานของคุณที่คุณเหมือนกับว่า ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแล และคุณจะถูกเกลียดจากคนที่เขาแบบคิดร้ายกับคุณเนี่ยนะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เขาก็เลยเกลียดคุณมากๆนะคะ ไม่ชอบคุณมากๆเลยนะคะ <coughs> และตัวของคุณนะคะ ถูกใครบางคน ที่เหมือนกับว่าเขาเนี่ย คือเห็นว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะนะคะ คือขยับเนื้อขยับตัวเล็กน้อย ก็ได้รับการชื่นชม นะคะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเล็งเห็นถึงความดี นะ เล็งเห็นถึงความดีของคุณ เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณ โดยที่คุณแบบ ไม่ต้องขยับเขยื้อนไปไหนเลยก็ได้ นะคะ หรือว่าผลงานของคุณเนี่ย ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมากๆ แล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในขณะที่เขาเนี่ยนะคะ คือทำงานมานานแล้ว นะ ไม่มีผลงานอะไรเลย ไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยเหมือนคุณ เห็นคุณประสบความสำเร็จเพิ่งเข้างานมา หรือว่าเพิ่งทำอาชีพนี้นะ ก็ได้รับการยกย่อง นะคะ ก็เลยทำให้คนเหล่านี้เกลียดคุณ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะ เหมือนเวลาที่เขาเกลียด เหมือนเวลาที่เขามีพลังงานลบ คิดลบกับคุณ คิดร้ายกับคุณ มันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาเลยนะคะ ไปหาครอบครัวของเขา ไปหาสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เหมือนเขานินทาคุณเนี่ยนะ ก็จะมีคนมาเล่ามาบอกให้คุณฟัง นะ คุณก็รู้ว่า เฮ้ย คนคนนี้เกลียดคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องเจอ ใครคิดร้ายกับคุณแบบสะท้อนย้อนกลับทันทีเลยนะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีความวิเศษ มีความพิเศษอยู่ในตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าคือ เหมือนกับว่าแม้จะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่มักที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ <coughs> กลุ่มคนบางคนเกลียดคุณ เพราะว่าคุณ มั่งคั่งร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จ คุณดูภูมิฐาน คุณดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ คุณดูเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสำเร็จ ในขณะที่เขาเนี่ยคือไม่มีเป้าหมาย ไม่มีลู่ทางนะคะ ช่องทางของการสำเร็จเลยอ่ะ คือเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นเดอะสตาร์ เป็นพลังงานของคนที่แบบ เหมือน สามารถที่จะสะท้อนย้อนกลับนะ ความไม่ดีนะ สิ่งที่ไม่ดีนะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณได้ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจใคร คุณเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนนิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร นะ ทำดีต่อไปนะ คิดดีต่อไป ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความไม่ดีเหล่านั้นสะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นเองนะคะ เขาไม่ได้รับ ในเรื่องของการที่แบบ คือแม้เขาจะคิดดีทำดี แต่ก็ไม่เคยได้รับความดีเลย นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอ <coughs> คนเหล่านี้จึงทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ความโดดเด่นในตัวของคุณนะ แม้จะมีใครบางกลุ่มบางคนเกลียดคุณนะคะ ยิ่งเกลียดคุณยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งเกลียดคุณยิ่งทำร้ายคุณ คุณยิ่งมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดัง แล้วก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ขอให้คุณนะยึดมั่นถือมั่นในความดีต่อไปและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เหมือนช่วยเหลือผู้อื่น นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ